สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะในเรื่องของอาหารนะคะ วันนี้เป็นอาหารตอนเที่ยงของเรานะคะค่ะ พูดไทยได้ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ เดี๋ยวจะถามน้องเพียงใจนะคะ ว่าอาหารที่วางอยู่ตรงหน้านี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วน้องก็สามารถที่จะตอบได้นะคะ ทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะตามได้นะคะ ก็คือพูดตามได้เลยค่ะเดี๋ยวลองถามแป๊บนึงนะคะ What is this?
Papaya salad.
Okay, good. What is this?
Rice.
Sticky rice?
Yes.
Ah, again please.
Sticky rice.
Ah, sticky rice. Is this?
Grilled chicken.
Grilled chicken. What is this?
Water.
Water. Okay. Papaya salad means ส้มตำนะคะ Papaya salad หรือว่าส้มตำนะคะ Papaya ปักปักนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น sticky rice ก็คือข้าวเหนียวบ้านเรานั่นเองค่ะ อันนี้เป็น grilled chicken grilled chicken นะคะ ก็คือไก่ย่างนะคะ water ก็คือน้ำนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเพียงใจนะคะ ลองชิมดูค่ะ You can taste it. เพียงใจ eat papaya salad. Okay, start. Oh, this is long bean ถั่วฝักยาวนะคะ long bean กินไปแล้ว Papaya salad. Are you delicious?
Delicious.
Delicious. Okay. เพียงใจ eat sticky rice with grilled chicken. Okay, sticky rice, grilled chicken. เพียงใจกินข้าวเหนียวและไก่ย่างนะคะ กับไก่ย่างนะคะ เมื่อกี้เพียงใจกินส้มตำนะคะค่ะ ตอนนี้เพียงใจกำลังกินอยู่นะคะ เพียงใจ eating กำลังกินนะคะกำลังกินก็คือกำลังเคี้ยวอยู่นะคะ เดี๋ยวเพียงใจนะคะ ก็จะดื่มน้ำอ่ะเพียงใจ drink some water เพียงใจ drink ice water อ๋อมีน้ำแข็งด้วยนะคะ เพียงใจ drink water already โอเคสำหรับวันนี้นะคะ น้องเพียงใจก็ได้มาแนะนำแล้วก็มากินอาหารให้เราดูนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย